วันหนึ่ง แม่เขามาโรงพยาบาลอะไรเนี่ยที่ทางไปทางแม่โจ้เนี่ยนะ ผมก็จำไม่ได้นะ แล้วมันมีตลาดใกล้ๆที่โรงพยาบาลนะแยกไปนิดนึง ก็ พาเพราะว่ารอแม่ก็แม่ต้องรอหมออยู่ก็พาไปสองคนไปที่ตลาดว่าอยากจะซื้ออะไรกิน รถเขามาจอดปึ๊บ คน ค่อนข้างมีอายุเนาะคนแก่หน่อยก็อายุประมาณสัก60นะ สองคนผัวเมียเขาก็ แฟนผู้หญิงก็เปิดรถมาปั๊บ พี่เจ๊ก็พุ่งเข้าไปนั่งแทนเลย เป็นรถเบนซ์ใหม่ โอ้ตกใจมาก ต้องขอโทษเขา เขาก็บอกไม่เป็นไรลูกอยากดูอะไรก็ดู ดูแล้วให้พ่อซื้อให้นะว่างั้นนะโอ้พ่อมันกำลัง ต้องขอโทษเขาจะเป็นลักษณะนี้แล้วก็ ไปมีเรื่องจนได้ที่บ้านถวายนะบ้านถวายก็แยกกัน พอไปถึงก็ไปเที่ยวดูสินค้าดูอะไร ครั้งแรกก็เดินตามมันไปแวบเดียว หายไปไปดูรถ ดูรถคันนั้นคันนี้ รถคันใหม่ก็ดู ไปดูมานะครับ ก็ เจ้าของรถสงสัยจะเป็นขโมยสะกิดตำรวจไปจับ จับก็ไปนั่งอยู่ที่นั่น ผมบอกว่าไม่ได้เป็นขโมย บอกโทรศัพท์พ่อ เราเบอร์นี้ไม่เคยมี ไปถึง กว่าจะคุยเขารู้เรื่อง ก็บอกว่าเนี่ยเพราะว่าตัวเองนี่แหละ เพราะฉะนั้น ต่อมาก็ทั้ง เครื่องเสียงผมก็ต้องพาไปห้างตอนเด็กๆนี่ก็อุ้มขึ้นดูนะครับดูเครื่องเสียงสนใจเครื่องเสียงเพราะห้างมันมีเต็มหมดเลยอยากจะดูอะไรดู ครึ่งวันนะครับนั่งจะดูเครื่องนั้น กดตรงนั้นกดตรงนี้ ครึ่งวันอยู่ได้ รถก็พาเข้าโชว์รูม นะ แถวพะเยาอะไรนี่ก็ค่อยยังชั่วหน่อยเพราะรู้จักกันเยอะนะ ไปชลบุรีจะไปดู วอลโว่ผมว่าไม่แวะแล้ว ไปรู้จักใครเดี๋ยวเขาจะว่าอุ้ยมันมาซื้อรถวอลโว่เลย อะไรมั่ง แต่ก็โกรธนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง ที่ความต้องการของเขานะครับทีนี้เราจะใส่ความต้องการของเขาได้ขนาดไหนมันก็จะอยู่ที่พ่อแม่ว่า จะกล้าทำไหม จะกล้าให้พาเขาออกไปลักษณะนั้นไหม เพราะฉะนั้นต้องกล้านะครับบางทีนี่ วันหนึ่ง นะครับ ผมพาไป ห้างบิ๊กซีช่วงนั้นของพะเยาอะไรก็ไม่มี มีแต่บิ๊กซีที่เชียงรายนะครับ ไป เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่บันไดเลื่อนเนาะที่เป็นตรงๆไปอย่างเนี้ยที่เอา ลักษณะเพราะว่าเขาเป็นคนขี้กลัวนะครับ เห็นของที่เคลื่อนไหวลักษณะนี้เขาจะกลัวมาก ก็ มันมีบันไดเลื่อนเป็นขั้นๆไปกล้าขึ้นนี่ ป๊อก ไอตัวที่เลื่อนขึ้นนั่นแหละเพราะว่าเขากำลังเอา รถเข็นขึ้นไปนะครับเขาก็จะเลื่อนขึ้นไป ด้วยความที่อยากจะให้ลูกกล้า ก็ดันลูกขึ้นไปแล้วก็นั่งยืนกอดขึ้นไปนะครับกอดขึ้นไป พอไปถึงไม่ว่าอะไรนะครับ มันน่าจะขึ้นได้ ก็ไปลงบันไดทีนี้ตอนนี้บันไดที่เลื่อนขึ้นมันเลื่อนลงนะครับเลื่อนลงเพราะว่าสินค้าก็จะเอาของจากข้างบนลงเพราะไอ้ที่ขึ้นไปนี่เขาเอารถเข็นขึ้นไปใช่ไหมทีนี้พอลงมา ร้องไห้อยากจะขึ้นเอาแล้วทีนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย ร้องไห้อยากจะขึ้นเราก็ไม่ขึ้นมันลงลูกไม่ยอมฟังนอนกิ้ง ไอ้คนหลายคนก็มามุงเริ่มมุงมากเข้ามากเข้าทำไงดีวะ จะตีก็ไม่กล้าตีกลัวมันจะมีปัญหาอีกอุ้มขึ้นนะครับบันไดลงเราขึ้นอุ้มขึ้นพวกข้างบนจะลงมันก็ไม่ลงมันดูเราลูกอุ้มลูกเราขึ้น ในห้างนะครับ จนขึ้นหมดนะครับ มีหลายหลายเรื่องหลายราวนะครับเจเล่เยอะมาก นี่ก็ในช่วงนี้แหละครับวัยช่วงนี้เป็นวัยที่ เราจะแก้ยังไงนะครับ นี่ก็ ใน การละเล่นก็ต่างจากคนอื่นนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ ถ้าสนใจเครื่องเสียงเสร็จไปแล้วนะ เล่นน้ำ ถ้าดูรูปเมื่อกี้จะเห็นชอบเล่นน้ำ เล่นน้ำนี่ก็
อ๋อค่ะ
มีประวัติ
พอดี
หลายอย่างเหมือนกันนะครับ
อยู่ที่คณะศึกษาค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ปีใหม่
ใช่ค่ะอยู่ห้องการเงิน
น้องชายผมมาจากชลบุรี
ค่ะห้องข้างๆเลยค่ะห้องการเงิน
แล้วก็จะกลับมาปีใหม่
อยู่ข้างเลยค่ะในห้องการเงิน
จะกลับ ก็ บอก
อยู่ใกล้ๆเลยค่ะติดๆกันเลยค่ะ
พี่ ทางพะเยารู้จักใครบ้างผมจะซื้อตั๋วรถผมก็บอกโทรบอกน้องเขาที่พะเยา
ค่ะตอนนี้ก็จะอยู่ ค่ะแต่ว่าอยู่ห้องของ
พอเสร็จแล้วก็เอารถออกมานะครับพอได้ตั๋วแล้วก็เอารถออก
ค่ะขอโอเคค่ะ
ก็พาลูกชายมา2 คน มาด้วยกัน มาก็เพราะว่าจะนัดเพื่อนด้วยจะมานั่งกินเหล้ากันดูไปแถวกวาน พอเสร็จแล้วก็นั่ง เขาก็ไปเล่นน้ำนะตอนเย็นกับ ญาติของเจ้าของร้านอะไรนี่แหละนะร้านสายฟ้ายังจำได้ ร้านสาย นั่ง แป๊บเดียวนะครับ ถอดกางเกงเสื้อผ้าหมดเลยเพราะว่าเขา ถ้าเปียกน้ำนี่เขาจะถอด ไอ้คนแถวนั้นก็ ชี้กันดูใหญ่ <laughs> ต้องมาเอาของเจ้าของบ้านเขาไปให้ นะให้ใส่แล้วก็ ของตัวเองก็ตากจนแห้งนะครับก็ไม่ให้ไปเล่นก็หารูปหาอะไรมาวาดพอดี เพื่อนเป็นครูที่ เชียงรายเนี่ยเป็นครูศิลปะ ก็ไปช่วยสอนที่ให้เขียนทีละอย่าง
จะมี
ถ้าเรื่องนี้หมดมาเอาตังค์ที่ลุงนะ
เสียงของมันได้
ต่อไปอีก ต่อไปอีก จน
นะคะ
ผ้าแห้ง
ที่ไม่แน่ใจแต่ฟังไม่
ไปที่บ้านเหมือนกันชอบ
พอดีมา
ปั่นจักรยานไปบ้านย่า
ว่า
ก่อนปีใหม่นิดนึงเขารดน้ำ
เดิน
พอรดน้ำเสร็จก็แก้เลยนะครับแก้ผ้า
กับ
เอา
กับน้องไปนอน
กางเกงเอาเสื้อใส่ หน้ารถแล้วก็ปั่นอย่างนั้นแหละขึ้นถนนมาตลอด อยู่ชั้นป .4 เข้าค่ายลูกเสือนะเข้าที่ในโรงเรียนนะ แล้วก็ได้เข้าค่ายกับเพื่อน ก็จะมีเป็นเต็นท์นะเต็นท์เป็นหลังเป็นหลังหลังละหมู่ นี่ก็ พออยู่เต็นท์พอถึงเวลาอาบน้ำหลังจากก็แก้ผ้าตั้งแต่ในเต็นท์ออกมาเลยไปอาบน้ำเดินผ่านทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยไปห้องน้ำกลับนะครับ นี่ห้อง ผมพามาเที่ยวที่สวนสัตว์ ที่ข้างหน้าสวนสัตว์จะขึ้นไปที่ไอ้มีตัวสัตว์อะไรมันจะมีน้ำตกอยู่ข้างหน้านะ พอไปถึงก็จูงขึ้นไปแล้วนะขึ้นไปอย่างดีเลย แป๊บเดียวมาถอดผ้าเล่นน้ำที่น้ำตกข้างล่างนะ อันนี้ก็ มาก เยอะแยะเลยเรื่องเล่นน้ำตามตลอดนะครับ ตอนนี้ก็เลยพยายามให้ว่ายน้ำให้ว่าย น้ำแรกๆก็ยากหน่อยแต่ตอนนี้ได้หมดแล้วกระโดดไอ้ลงมาที่สระลึกๆก็ได้ ไม่กลัวให้ความสูงตอนนี้ใช้ได้แล้ว เมื่อก่อนนี่ กลัวความสูง เดินไอ้สะพานลอยข้ามถนนนี่ไม่ได้ตอนนี้ได้หมดแต่ยังจับอยู่นะครับพอขึ้นไป เราจะเดินข้ามถนนพอถึงบันไดสูงๆก็จับแขนจับแขน ก็ยังกลัวอยู่ นะครับ อันนี้ มาที่วัดช่างเคี่ยนนะครับอันนี้ก็ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่า ส่วนมากเรามาตรงนี้จะได้อะไรหลายอย่างนะครับ ทั้ง การเรียนการอะไรนะครับ ฝึก เนี่ย นะครับ เขาก็มีความสุขนะครับที่มาเรียนถึงแม้ว่าจะห่างพ่อห่างแม่นะครับ เพราะว่า คงจะมีคนช่วยดูแลเอาใจแล้วก็เข้าใจ พฤติกรรมของเขานะครับ การเรียนก็เริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ปัญหาที่มาอยู่ไกลก็คือหนึ่งไกลจากพ่อจากแม่ นะครับ สองก็คือที่อยู่ นะครับที่อยู่ นะครับ ก็แก้ปัญหานะครับโดยที่อยู่เนี่ยพอดีน้องชาย เมื่อก่อนเขาอยู่เชียงใหม่นะครับที่บ้านอยู่ติดกันตอนนี้ เขาอยู่เชียงใหม่เขาทำงาน ก่อสร้างนะครับ ก่อสร้างตอนนี้ไปทำงานที่พิษณุโลกนะครับทำงานของบริษัท ก็ทิ้งบ้านไว้ก็มาอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ใช้ที่นั่นอยู่ ประมาณ ปีกว่าๆนะครับจนถึงซื้อบ้านนะ คนดูแลก็ต้องขอน้า ซึ่งเรา ช่วงนั้นก็ขอมา ช่วยดู พี่เจเนี่ย ตั้งแต่อยู่ชั้นป.4 นะครับตอนนั้นเขา ขายของอยู่ที่ ลำพูนบ้านทานะครับอำเภอแม่ทา ก็ไปอยู่ช่วยก็ช่วยได้เยอะมากนะครับเพราะว่า เขาจะกลัวกันอยู่ น้าพูดแล้วก็คำไหนคำนั้นก็ต้องยอมหมดอะยอมทุกอย่างแต่พ่อแม่นี่ไม่ยอม ชนะพ่อชนะแม่หมดแต่แพ้น้า เพราะฉะนั้นก็ น้าก็จะมาช่วยดูตั้งแต่นั้นมาจนถึงบัดนี้นะครับ ก็พฤติกรรมต่างๆนี่ดีขึ้น ฝึก หลายสิ่งหลายอย่างนะครับทั้ง ต้องทำเองอย่างเช่น ซักกางเกงใน ถุงเท้ารองเท้า อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ กวาดบ้านถูบ้าน วันดีคืนดีพ่อเอาไปทิ้งไว้ให้พ่อ ต้องทำอาหารเอง ทำอาหารทีหนึ่งก็ ถ้าไข่มี6ฟองก็หมด6ฟองนั่นแหละ เขาจะเอามาละเลงทำอะไรของเขาก็แล้วแต่แต่ให้เขาทำให้ได้ เขาก็จะทำได้นะ เป็นไงทำเองอร่อยไหมอร่อยครับ กิน เพราะว่าถ้าอยู่ ไปอยู่กับพ่อเนี่ยทุกอย่างต้องกินหมด ไป งานศพ เขาแกงผักตอนเย็นก็ต้องกินผักใส่เห็ดก็ ไม่งั้นมันไม่มีบ้านนอก มีอะไรก็ต้องกินไม่เหมือนอยู่เชียงใหม่เชียงใหม่เลือกกินได้ แต่ที่โป่งเลือกกินไม่ได้ ก็ต้องกิน ถ้าถึงคราวคับขันกินได้หมดเหมือนกัน มันหลายหลายอย่างที่จะต้องฝึกค่อนข้างมากแต่ว่าฝึกแล้วก็ได้ผล ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับในช่วงที่มาอยู่นี่นะครับ โดยเฉพาะมาอยู่สาธิตนะครับช่วงแรกๆก็ อาจจะมีความไม่เข้าใจนะครับของ ทางคณะครูกับผู้บริหารเพราะว่า พฤติกรรมพี่เจนี่ไม่เหมือนกับรุ่นก่อนนะครับรุ่นก่อนเขาจะเป็นคนนิ่งเนาะนิ่ง แต่พี่เจนี่จะไม่นิ่งนะครับจะเดินจะฟังจะนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่เข้าใจนะครับก็จะมีปัญหานะครับ อันนี้ก็ ท่านผอ.ท่านประธานนะครับคือ อาจารย์ปฐมวดีนะครับก็ได้เชิญผมกับ แม่บ้านมา รับรู้พฤติกรรม <laughs> ก็คิดเครียดหนักเหมือนกันนะครับกว่าจะสอนอะไรต่างๆ นะครับ เพราะว่าของเขานี่เขาจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะ ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องใจเย็น ถ้าเราใจไม่เย็นลูกของเราก็ไม่ได้คืนมาเราต้องใจเย็นทุกอย่างนะ สอนนี่บางทีโมโหโกธาอะไรเนี่ยก็ต้องทำยังไงถึงจะให้เขา หายโกรธนะครับถ้าโกรธแล้วโกรธยาว นะครับ ตอนเช้าผม ก็นึกว่าจะหายแล้วตอนเย็นไม่หาย นะครับเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะให้เขาหายโกรธไปได้อะไรต่างๆ ก็ต้องมีวิธีการอะไรต่างๆนะครับ